คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าของพระเจ้าเที่ยงธรรม และพระราชกิจของพระองค์ก็สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์ พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและความยุติธรรม แผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้า โดยพระเจ้าของพระเจ้า ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งพวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ พระเจ้าประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข ข้าพงหลายจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากของข้าพงหลายเรื่อยไป พระเจ้าทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ที่เข้าลี้ภัยในพระองค์ ไม่มีสักคนเดียวจะถูกปรับโทษ ข้าแต่พระเจ้า ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ พระองค์ช่วยกู้คนบาปที่กลับใจใหม่จากปากแดนผู้ตาย และทรงประทานชีวิตใหม่อย่างอัศจรรย์แก่ข้าพงหลาย พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า บรรดาคำปากของพระองค์นั้นชอบธรรม ในนั้นไม่มีคำบิดหรือคำคด คำเหล่านั้นสำหรับผู้ที่เข้าใจก็ตรงหมด สำหรับผู้พบความรู้ก็ถูกต้อง ขอบคุณพระเจ้าที่ถ้อยคำของพระองค์ได้ช่วยข้าพงหลายได้เข้าใจในการเป็นชีวิตใหม่ และยังได้มีประสบการณ์กับฤทธิเดชในพระดำรัสสั่งสอนของพระองค์ ซึ่งได้นำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอุปนิสัยของพระองค์หลายอย่างอัศจรรย์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้ช่วยขยายความคิดประทานความเข้าใจแก่ข้าพงหลายมาโดยตลอดพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า หลายครั้งหลายคราที่ข้าพงหลายได้ตกจากระดับอันควร เหตุเพราะไม่เชื่อฟังพระบัตรตักเตือนของพระองค์ อีกทั้งยังได้เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง หันจะไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ มีความโลภอยากจะได้ อยากจะมีและอยากจะเป็น จึงได้ก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ กลายเป็นคริสเตียนที่หวานในย่านเนื้อหนัง เป็นธรรมศาลาของซาตาน นับวันชีวิตก็ส่งกลิ่นเหม็นแห่งความตายเพิ่มมากขึ้น ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ทั้งบาปทางความคิด บาปทางคำพูด และบาปทางการกระทำ และบาปทั้งหมดที่บ่มเก็บไว้ในใจ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลาย ให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟของพระองค์เผาทำลายกิจการของผีมารซาตานวิญญาณชั่ว ที่ครอบงำชีวิตของพี่น้องในชุมชนที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ ขอให้สมาชิกทุกๆคนในทุกๆคริสตจักรบนผืนแผ่นดินไทย เป็นตะเกียงที่ส่องสว่าง เป็นคนงานที่ใช้การได้ และมีใจกล้าในการประกาศเป็นพยาน มีความรู้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องในการสร้างสาวกตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอไฟแห่งการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาเหนือทุกๆสถานนมัสการในวันนี้ขอให้เกิดการฟื้นฟูจิตวิญญาณอย่างอัศจรรย์ท่ามกลางมวลสมาชิกทุกๆคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ด้วยพระคำอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงรักษาบรรดาคนเจ็บป่วยให้หายขอพระองค์ทรงชูใจและฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่อีกครั้งแก่ทุกๆคนที่ทุกข์ใจข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดอวยพระพรนานาประการของพระองค์แก่ทุกๆคนที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน